ตอนนี้เราก็มาดูวิธีทำเครปเย็นนะคะ อันนี้ปิ่นสั่งเป็นช็อกโกแลตนะคะ
อันนี้คือสั่งเป็นโอริโอกับบราวนี่นะคะ ตอนแรกน้องก็จะใส่วิปครีมแล้วก็โอริโอแล้วก็บราวนี่ ต่อด้วยไอติมนะคะหนึ่งลูก ราดช็อกโกแลต ก็จะห่อนะคะ อ่า บีบวิปครีมแล้วโรยช็อกโกแลตนะคะ อ่า นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ปิ่นก็ได้อันนี้มาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันตอนทานนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ปิ่นก็ได้แล้วเป็นเครปอ่า เครปเย็นนะคะ ชื่อว่าเครปเย็น มาทานกันเลยค่ะ โอริโอ อืมขายจนปูหมดเลยคุณได้ยินปะ ปิ่นทานข้าวไปแล้วนะคะ เมื่อกี้แฟนเปลี่ยนทิศกล้อง สำหรับวันนี้ปิ่นก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิป เคฟกินเคฟเย็นนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย